ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้เฮามางานของนายห้างทวีชัยท็อปไลน์เนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้มาจอดรถอยู่ที่เป็นมูลนิธิเพิ่นนะครับ มาพร้อม พระเอกเข้าครับกับสายจวดนะครับ
มื้อนี้มาของงบสื่อโล่ง50ใบนะครับได้บ่ได้ครับบ่ได้ก็คือหัวหมดแถวนี้
คาดว่าเขาสิร้องเพลงให้เพิ่นฟังจากเพลงกับเพิ่นก็แฉเฮา
ก็ลองก็เอาครับ
เพิ่นเป็นมูลนิธิอยู่แล้วเพิ่นว่าถ้าเจ้าขนไปได้มื้อนี้เจ้าขนไปได้
มื้อนี้แล้วคนขับมาหลายคน
เสี่ยวไปเลยขับได้คือ
ครับบุรขั้นบุรขั้น
เกมนรงศักดิ์คิดว่าสิขับคันนี้ได้บ่
สบาย
เอาพาไปเบิ้งครับพาไปเบิ้ง
นี่
พาไปเบิ้งพาไปเบิ้ง
เออสิเอาเสียเดียวเนี่ย
มองยูเทิร์นนั่นได้ไว้
ว่าได้อยู่เท่านั้นว่าได้
ต้องถามว่าเขาจะออกซอยยังไง
นี่ครับ สุดยอดมาก
บ่แน่นะบ่แน่นะบ่แน่นะ
บ่แน่ครับตอน
เป็น
ตอนเที่ยงนี่รู้ผลครับ
รถ
เป็นนิมิตวัด
พระลานชัยเนี่ยของแท้เลยนะ
ผมบ่มีสิทธิ์นอนครับ
สติ๊กเกอร์ละสติ๊กเกอร์ละ
จองคำผุน
จอง
โทรสั่งร้านสติกเกอร์เลย
จองแล้วจองมาก่อนนี่บ่เป็นหยังมาเป็นหยังเนี่ยรถโด่งรถครับผม เอาเบิ่ง
นี่เจ้าของ
จองแล้ว
นี่เจ้าของ
เจ้าของมัน
ครับครับ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
แต่ก่อนมันมีห้องน้ำอยู่ในตัว
นี่
ที่เขา
ห้องน้ำ
ค่ะค่ะ แล้วทีนี้นายก็จะขับเอาไปแบบไปต่างจังหวัดก็นายก็จะเอาคันนี้ไป ทีนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาไปเอาห้องน้ำออกแล้วเพราะว่าตอนแรกมันใช้ไม่ได้แล้วเขาไปซ่อม แล้วก็เอาห้องน้ำออก แล้วก็เหมือนเอาไป
ห้องน้ำคือห้องขี้ใช่ไหมฮะ
ห้องน้ำขี้ขี้แตกอะค่ะรู้จักคำว่าขี้แตกไหมคะ
น่ารักมากครับอันนี้
ค่ะ
เจ้าของนะครับเจ้าของคนอยู่นี่นะครับ
ว้าย ลูกน้องเจ้านายเหมือนกัน
ก็เจ้าของนั่นแหละ
ค่ะอยู่กับเจ้านายมาตั้งแต่เจ้านาย
ตั้งแต่เป็นสาว
ตั้งจริงนะตั้งแต่เจ้านายอายุ35
อ๋ออันนี้ครับอันนี้อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
60กว่า
ตอนนั้น
ตอนนั้น10กว่า
โอ้ยอ๋ออยู่เลย
อันนี้ตอนนี้60แล้ว อันนี้ตอนนี้อ้วกแล้วค่ะ
50 ปี
โอเค
40 ปี
แสดงว่าคันนี้ก็30 ปีใช่ไหมน่ะ
คันนี้ไม่รู้ค่ะเขาไปซื้อมาก่อนค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ซื้อมาก่อนซื้อมาที่หลังรู้สึกจะเป็นมือสองนะคะ
โอเคครับ พี่น้องก็มีโอกาสจะได้เบิ่งพวกละครับ งานเพิ่นจะอยู่ตั้งคุณเด้ สวัสดีครับ อันนี้อาณาจักรแล้วนะครับพี่น้อง เป็น มูลนิธิ คุณนะครับ อยู่ทั้งคุณนะครับเขามาท่านได้เข้าไปครับผม อีกจักหน่อยเข้าไป เนาะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่งานครับ
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ
เดี๋ยว อันนี้ไป ขอผู้สาวแต่งงานหนึ่งเลยครับ ฮะ
โอ้ยอย่าว่าหรอกครับ
เนี่ย
ซุมือนี้มาหากินน้ำง่วยอยู่ครับ
<laughs> พ่อเดี๋ยวอันนี้ขอผู้สาวแต่งงานเพื่อนนี่
เพื่อนจะมา
ไปเยี่ยมใครครับผม
เพื่อนเจ้าบ่าว
ไปเยี่ยม
เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าว
มางานเดียวกัน
มา
เจ้ามางานเดียวกับผมบ่ครับ
มางานเดียวกันครับ
ผมมาร่วมมาอวยพรวันเกิดอันนั้นมาอย่างครับ
มา ร่วมยินดี
ร่วมยินดี มารับรถนั่นบ่
ใช่รถคันใหม่
เตรียมถุงมาเลยนะ
เขาเขียนมา
ฮะ
บ่เขียนก็ได้
บ่เขียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขียน
เอ้าบ่เขียนก็ผมลงนิดได้บ่
เดี๋ยวจะเขียน <laughs> ถ่ายรูปก่อน ครับไปแล้วครับไปครับ เจมส์ณรงค์ศักดิ์พร้อมของกิน
ครับผมเมื่อนี้กมาร่วมยินดีกับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อในห้างทวีชัยนะครับจากบริษัทท็อปไลน์เดมอนสตูดิโอนะครับมากับทีมงานคำผุนร่วมมิตรนำโดยคุณพ่อวิฑูรย์นะครับ
พี่เพชรสารัตน์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ทนกับคำว่ารอ
เขาเป็นไอดินหรอ ไอดินมั้งไอดิน
เพชรสารัตน์ครับผม
เพชรสารัตน์ด้วยดิน
เอาสักหน่อยเที่ยวสักหน่อย
โอ้ย เดินดีกว่าสมอง
ครับ มื้อนี้พาพระเอกเข้า มาขอสาว
ครับ
นะครับสาวท็อปไลน์นะครับ
ครับผม เบิ้งไว้อยู่ครับเบิ้งไว้
แต่คนพบกับคนแก่
มันคนสองคนนี่ครับ
คนนี้รับกระสุนแล้วว่าเราอยู่รถบัส
อยู่ข้างรถนี่บ่ครับโอ้ฟังเสียงเรา เมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยว ไปพ้อกันทุกคนนะครับ มาก่อนมูครับผม ก่อนมูคือ
ผู้ที่สองอยู่ครับ
ผู้ที่สอง สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ไฟ
ยาย ยัง
ไอ้ไฟ
ไปไหน
ไวไฟไหม
ไอ้ไฟก็มาบอก
แมน
เอาขั้นเมื่อกี้น่ะ
แมน
เดี๋ยวจะถ่ายแล้ว
แน่ว่าอีกละ
ถ่ายแล้ว นั่นเห็นบ่เพราะหลงว่าเราเป็นเจ้าสาวเรามาเลย โอเคเดี๋ยวห้องไปกันไหนครับ
สวัสดีครับทักทายพี่น้องครับ วันนี้เรามาร่วม อวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่อในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม ที่ บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ วันนี้นำโดยคุณพ่อวิฑูรย์ผ่านคำนะครับผู้บริหาร ของคำผุนร่วมมิตร ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรวันนี้มา ส่งสมาชิกตัวแทน4ท่านนะครับ ก็ พระเอกเจมส์ณรงค์ศักดิ์ แล้วก็พี่โอแล้วก็รวม ผมนะครับ อันใช่หมวดมาไหม
เอาไม่
ครับ
ไม่ถ่ายรายการเหรอ
ไม่ได้มาถ่ายรายการครับ
โป่งปังดังเร็วขนาดเลย
ไม่ถ่ายรายการเหรอนะ
ไม่ได้ถ่ายครับ
ไม่ได้ถ่าย
ที่ว่างหันก็ไปปูที่สาวหน่อยว่ามันไปสาวหน่อยบอกเขามาเนี่ย
เนี่ย คนบ้านเดียวกันป่ะ
บ้านเดียวกัน
เราอยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์
เอาเป็นคนจะสูบ
ประโคนเนี่ย
เป็นคนจะสูบครับ
ไม่อยู่บุรีรัมย์ เป็นคนที่ไหน เป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหน
คนบุรีรัมย์คนนางรอง
คนนางรอง โอ้สเบิร์มเนี่ย
เด้งเตียว
โอ้ พอไปโว้
คนเดียวนะครับ คนเดียว นางรองจะมาบุรีรัมย์ครับ
ด่ามึงเยอะแล้วอ่ะ
ไม่
เราท่านเอานิ้วลงเลย
จับดีเด้อ
ไม่ไหน
เอาเลย
หมดน้ำท็อปไลน์ หมด
เสียซุ่ม
เอาปืนเสียปืนจะมาใช้
อาจารย์เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คู่ วันนั้นบอกว่าภารกิจ
มากับพระเอกหนึ่งวันนี้
เดี๋ยวดีแล้วมาบ้าง
คุณนายครับ
เดี๋ยวในห้างคงจะเป็นไฟปักสีภาพพอดีเลย
ขอมองกล้องหน่อยนะครับ1 2 3 1 2 3
ต้องไปตัดสีภาพในห้างโรงเกิดมันดีไม่เป็น สุขภาพแข็งแรงนะ
เบื้องหน้าและเบื้องหลังแห่งคนรอคอยได้เสนอข่าวนี้ไปแล้วนะครับแล้ววันนี้เจอตัวจริงแล้วครับหมวดบ่ำและอาจารย์สอสวัสดีค่ะ
ครับพี่น้อง
แล้วพี่ก็